คิมซอนโฮถึงเกาหลีแล้วเปิดนาทีเจอนักข่าวรุมกลางสนามบิน เป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์ที่พระเอกชื่อดังจากซีรีส์ Hometown Cha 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 อย่างคิมซอนโฮหรือที่รู้จักกันดีในชื่อหัวหน้าฮงเดินทางมาพักผ่อนที่ประเทศไทยและถ่ายทำภาพยนตร์แซดทรอปิกในไทย ล่าสุดค่ำคืนวันที่ 17 เมษายน 2565 คิมซอนโฮพร้อมทีมงาน ได้เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้แล้วโดยมีแฟนๆไปส่งถึงสนามบิน แต่ทันทีที่ถึงเกาหลีใต้คิมซอนโฮกลับถูกนักข่าวรุมหนักมาก โดยเขาเดินออกมาจากประตูผู้โดยสารขาเข้า ก็มีนักข่าวต่างสาดแฟลชกล้องใส่แถมบางคนยังเข้ามารุมถ่ายใกล้ๆอีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วแฟนๆคาดว่าหลังกลับถึงเกาหลี คิมซอนโฮก็น่าจะเงียบหายไปนานอีกเช่นเคย ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ